นำค่ะซึ่งบอกเลยว่าอีกสักครู่เดียวนะเป็นกิจกรรม
ไทยอุตสาหกรรมการอาหารจำกัดค่ะ So ladies and gentlemen, I would like to welcome our president on the stage to deliver the welcome address to all of our guests today. Please welcome Mister Yuki Mizuta. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับこんにちは。Ladies and gentlemen, thank you so much for coming our event today. I'm Yuji Mizuta of One Thai Foods Industry. It is my great pleasure to welcome you here.
ของเราค่ะ
อยู่ไม่ได้ถ้าเธอไม่อยู่
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องมีเธอ
ต้องได้กิน
สูตรเด็ด Spicy Lobster และเห็ดทรัฟเฟิลซอสครีมปู ที่แซ่บซีดเข้าเส้น อร่อยเด็ด เกินต้าน ยำยำสูตรเด็ดแซ่บซีดเข้าเส้น เด็ดเกินต้าน ยำยำรส
ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงยำยำเราพูดถึงเส้นมาก่อนเลยเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันนะคะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นก็มาถามนิดนึงโบกี้พี่แอบทราบมาว่าหนูเป็นสายมูจริงไม่จริงโอ้ย
ใช่ ตอบได้เลยเหรอ
อ่า
ค่ะ
แล้วทีนี้บอกพี่บ้างสิพี่อยากจะเดชมาน้องอ่ะเราต้องแบบมีอะไรมามูบ้างยังไงเตรียมอะไรมาบ้างยำยำน่าจะเดชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รสชาติที่เรามีให้เลือกกันในวันนี้ใครชื่นชอบแบบไหนนะคะ
อร่อยแล้วก็ ถึงเครื่องถึงรสกันทุกรสชาติเลยค่ะ เป็นความแซ่บซีดที่ บอกเลยว่าเข้าเส้นเข้าเส้นยังไงเราก็มีเทคนิคพิเศษอีกสำหรับเส้นนะคะที่ทำให้เส้นเนี่ยสามารถที่จะซึมซับน้ำซุปหรือว่าน้ำซอสได้เป็นอย่างดีเรียกว่าเข้ากันกับเส้นได้ดีมากๆกลายเป็นความเด็ดที่บอกเลยว่าถ้าได้ลองเนี่ยจะคุณจะรู้สึกว่าเกินต้านคำเดียวอาจจะไม่พออาจจะต้องทานอีกอย่างแน่นอนต้องมีซ้ำนะคะ
อ่า อืม เรียกว่าหยุดกันไม่อยู่เลยจริงๆ เพราะว่าน้ำซอสเข้าไปข้างในเนื้อเส้นได้แล้วด้วยแบบเต็มที่แบบนั้นใช่ไหมคะโบกี้จ๋าเป็นยังไงบ้างเอ่ยได้ไปชิมกันหรือยังเด็ดเกินต้านของเราแบบเข้าเส้นขนาดนี้ชอบปะ
ใช่ค่ะ ใช่
อย่าเรียกอย่าเรียกว่าชิมเลยค่ะ เรียกว่า
เป็นอาหารหลักของชีวิตประจำวัน
ทานทุกวันจริงๆ
อ่าฮะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอยำยำก่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมีมีกระซิบบอกได้ไหมว่าชอบตรงไหนเป็นพิเศษ
จริงๆเป็นคนชอบทานเส้นมากๆอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ เรียกได้ว่าการกลับมาครั้งนี้คือเหนือความคาดหมายมากๆค่ะ
ค่ะ
ทั้งเส้น ทั้งตัวซอส แล้วก็ มันเหมือนทุกอย่างที่เข้ากันอย่างลงตัวโดยที่ไม่มีอะไรที่ มันแยกจากกันเลยอะเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ ไปกินเถอะกินแสดงว่าเรื่องของการเข้าครัวไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลย
มันก็อาจจะเป็นปัญหาบ้างค่ะ แต่วันนี้เพื่อยำยำแล้วไม่เป็นปัญหาค่ะ
อ่าเมนูถนัดของเราคือ
ยำยำสูตรเด็ด เห็ดทรัฟเฟิลซอสครีมปูค่ะ
ค่ะ อ่ามีความเลิศนะคะยำยำสูตรเด็ดเห็ดทรัฟเฟิลซอสครีมปูตอนนี้พร้อมอยู่ด้านนี้แล้วค่ะอยากให้น้องโบกี้นะคะช่วยสาธิตนิดนึงว่าตอนโอ้โหขนาดท่าเดินเขายัง คุณคะขนาดท่าเดินเขาเขายังเด็ดเลยค่ะเขามีการเดินเบาๆแบบนี้นะคะเด็ดอะไรจะเบอร์นั้น เอามา คืออยากจะขึ้นมาเป็นคนใส่ให้ นิดหนึ่งใส่ผ้ากันเปื้อนหน่อยสาธิตให้พี่นิดนึงค่ะว่าตอนอยู่บ้านนะคะ ทำยังไงวิธีการนะคะซึ่งวันนี้เราได้เตรียม วัตถุดิบมาให้ครบถ้วนแล้ว
ซอสที่เข้ากันมากๆกับเส้นนะคะ ใส่ลงไปนะคะ
แล้วมาที่ชามนี้ได้เลย นี่คือการย่อรับมงแท้ๆ
อันนี้แทบจะเป็นขนาดจริงที่
ค่ะ
ที่โบกี้รับประทานในแต่ละวัน
เดี๋ยวก่อนน้องขาหนูรับประทานเบอร์ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
อันนี้เรื่องจริงค่ะคือ
คือ
คือรู้สึกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ทานก็คือรู้สึก มันเหนือความคาดหมาย
คืออร่อยเราหยุดไม่ไหว
ในวงการบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากๆ เพราะว่าตัวเส้นคือเป็นเส้นที่ถูกใจจริงๆ ด้วยความที่โบเนี่ยเป็นคนชอบทานเส้นมากๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ แล้วก็พอเจอกับ พอคลุกเข้ากับน้ำซอสก็จะเข้ากัน
พอดีมาก
มากๆ แล้วก็เส้นเนี่ย คิดว่าเป็น signature มากๆ เพราะว่าลวกยังไงก็ตามอร่อยอยู่ดี
ค่ะคือหนูเป็นเด็กเส้นอยู่แล้วโดยพื้นฐานเป็นสายนี้นะคะมาดูวิธีการคลุกพี่แนะนำว่าใช้ตัวสองอันนี้ดีกว่าน่าจะสะดวกดี ใช้เลยนะคะ
ใช้ใหญ่ขนาดนี้
อ่ามา อยู่บ้านเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะแบบว่ามีความคุ้นชินกับวัสดุอุปกรณ์ที่เรามีที่บ้าน เออกลิ่นมาแล้วว่าบุกี้ น้ำลายไหลอะพูดต่อไม่ได้ขอกินก่อนได้ปะ
อย่าไหลตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวไม่ไหลลงชามสัญญา เดี๋ยวจะกลืนลงไปก่อน
คลุกให้ละเอียดค่ะ
โอ้ ค่ะโอ้มันเข้ากันได้ดีมากเลยเนาะ จะว่าไปก็คือว่าซอสในในเบอร์ที่เราเตรียมมาไว้ให้ก็คือพอดีกำลังอร่อย แต่ถ้าจะดีกว่านั้นเราก็เติมเนื้อปูเข้าไป ในความเป็นจริงในตัวเนื้อซอสเราก็มีมีส่วนผสม
ของปู
ของปูอยู่แล้ว อ่า เสร็จไหมคะ
ขอละเอียดกว่านี้หน่อย
อ๋อขอเราทำงานละเอียด อีกนิดนึงก็คือโยนลอยฟ้า
อันนั้นผักบุ้ง
<laughs> โอเค คราวนี้จัดใส่จานได้เลยค่ะ อ๋อ ขอ ขอเก็บภาพ
ขอขออนุญาตทำเป็นคลุก
เห็ดทรัฟเฟิล เพื่อความหอมเราจัดเต็มที่ อ่า สุดท้ายนะคะ ด้วยพลาสติกเล็กๆนะคะ ให้มีสีสันสีเขียวสักหน่อย สวยมากๆ วางซอวางวางช้อนวางตะเกียบให้ด้วย เรียบร้อยแล้ว เอาปรบมือให้หน่อย
ไม่ควรยืนอยู่ข้างเธอยิ่งใกล้ก็ยิ่งเพลอ เธอปล่อยความประทับใจบางตัว บ้าอะไรอยากไกลยิ่งไกลกันอย่างนี้ เธอเข้ามาทุกทีว่าไงเพื่อน คงจะไม่ดี ได้โปรดอย่ามองตา ของเธอมันอย่ามาทักอย่าได้สนกับเธอนั้นไม่ได้รักให้จบไป เรื่องมันบางไป ไป ข้างใน ในใจ ของฉันได้โปรดเธอขอร้องเธอนั้นไม่ต้องการอย่ามาทำให้ใจต้องขอร้องมาเธอสักที เมื่อได้ไกล ต้องไม่มีสิ่ง คิดไปเกินนั้น เขา อยู่ในใจ ที่เคยบอกฉันอยากร้องไห้ อยากขอโทษที่ทำไม่ได้ที่วาดไว้ด้วยรัก ว่าเธอไม่ได้มาใส่คงวาดไว้ว่าเรามีกัน แล้วคนบ้าอะไรอยากไล่ยิ่งไกลกันอย่างนี้ เธอเข้ามาทุกที่ว่าไงเพื่อน คงจะไม่ดี ได้โปรดอย่ามองตา ของเธอนั้นอย่ามาทักอย่าได้สนกับเธอ นั้นไม่ได้รักให้ทำไม เรื่องมันบางไป ไป กันใหญ่ในใจ ของฉันได้โปรดเธอขอร้องเธอเธอ นั้นไม่ต้องการอย่ามาทำให้ใจต้องหามาใจ สักที เมื่อได้ไกล ต้องไม่มีสิ่ง คิดไปเกินกว่านั้น